ร้านนี้คือกระจังเห็นใน Facebook ว่าอร่อยมาก ก็คือเมนูนี้เลยค่ะ เนื้อคัตสึค่ะทุกคน แล้วเนื้อเขาเนี่ยเป็นเนื้อมิยาซากิค่ะ เขาเลี้ยงในสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติ ซึ่งเนื้อนี้นะเขาได้รับรางวัลจากนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะคะ
ใช่
ของสมาคมส่งเสริมความสามารถร่วมวากิวแห่งชาติ โอ้โห สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องกัสจัง จีร่าค่ะ วันนี้ค่ะตื่นเต้นมากเลยทุกคนเราอยู่กันที่เอกมัยซอยห้านะคะ เป็นซอยที่อยู่ข้างๆห้างดงกิเนาะก็คือเป็นแบบซอยลับๆนะคะ ร้านนี้คือกระจังเห็นใน Facebook มีเพื่อนก็จะมาทาน แล้วก็น่าจะประมาณ สองสาม กลุ่มได้ที่เขาแชร์กันลง Facebook ว่าอร่อยมาก จนเราแบบเฮ้ยต้องตามรอยมานะคะ เป็นร้านเนื้อค่ะทุกคน ซึ่งนอกจากว่าเห็นเป็นร้านเนื้อที่อร่อยมากแล้ว ก็จังเห็นรูปหนึ่งที่เพื่อนลงแล้วรู้สึกว่าโหร้านนี้คือเราต้องมารีวิวเลยไม่ใช่แค่มากินนะคะ ก็คือเมนูนี้เลยค่ะ เนื้อคัตสึค่ะทุกคน ซึ่งเป็นเมนูที่ก็จังเคยไปรีวิวที่ญี่ปุ่นนะคะ ครั้งแรกและครั้งเดียวตอนไปญี่ปุ่นตอนนั้นมีคลิปอยู่ใน YouTube นะ ซึ่งจำได้ว่าพอกินแล้วแบบติดใจมากไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน แล้วนอกจากนั้นร้านนี้ขอบอกว่าพอไปอ่านประวัติในเว็บไซต์นี่ดูในเว็บไซต์ของเขานะ เขาบอกว่าเนื้อของเขานะคะ คือส่งตรงมาจากฟาร์มที่ญี่ปุ่นเลย ไม่ได้รับจากซัพพลายเออร์นะทุกคน
ใช่
คือเนื้อเกรดดีขนาดนั้นเลยนะคะ แล้วเนื้อเขาเนี่ยเป็นเนื้อมิยาซากิค่ะ เขาเลี้ยงในสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติอ่าซึ่งเนื้อนี้นะเขาได้รับรางวัลจากนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะคะ
ใช่
ของสมาคมส่งเสริมความสามารถร่วมวากิวแห่งชาติ โอ้โห ใหญ่โตอลังการต้องอ่านเลยมันยาว
ตบมือใช่
อึ้งถึงเสียวแล้วเนาะ
โอ้ คือน้ำลายรอแล้วจ้า
อ่ะร้านที่เราอยู่วันนี้นะคะ คือร้าน Shishitei นะคะ เป็นร้านลับๆอย่างที่บอกนะคะ อยู่ในซอยนะคะ เอกมัยซอยห้า เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านนี้นะคะ ส่งตรงจากญี่ปุ่นมีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นแบบนี้ จะอร่อยแบบที่ญี่ปุ่นหรือเปล่าหรืออร่อยกว่าอ่ะไปชิมกันค่ะป้าลึก
จ้า
หิวแล้ว เมนูของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นแนวญี่ปุ่นจ๋าเลยทุกคนคือมีแค่นี้นะคะ นี่ <laughs> นี่เป็นเล่มแบบนี้ค่ะ แล้วก็เนื้อนี่ที่จะเห็นนะว่าราคาเนื้อเนี่ยก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะคะ แต่อย่างว่าคือเนื้อของเขาเป็นเนื้อแบบ a5 แท้ๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงนะถ้าเทียบกับคุณภาพนะคะ หน้าแรกเราจะเห็น lunch เมนูเป็นเมนูที่ก็จะบอกว่าก็จะอยากกินนั่นเองนะคะ ก็คือตัวกิวคัตสึเซตนะ ระหว่างที่เรารออาหารกันนะคะ เราก็จะกินชิ้นดูหนึ่งเม็ดก่อนอาหารค่ะหนึ่งเม็ดนะคะ ดักจับแป้ง ดักจับไขมันก่อนมื้ออาหารค่ะทำให้เราน้ำหนักไม่ขึ้นนะคะ แถมยังน้ำหนักลดลงอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะทุกคนอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะคะน่าทานมากคือถ่ายรูปกันไม่หยุดเลยนะโอ้ยอยากกินเมนูที่เราสั่งนะคะก็คือเมนูพระเอกเลยที่บอกว่าพิชิตใจกระจังอยากให้มารีวิวแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ชิมก็คือเมนูนี้นะคะคือกิวคัตสึเป็นเนื้อนะคะห่อขนมปังกรอบเนาะด้านนอกนะคะซึ่งในเซตนี้นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับน้ำจิ้มนะคะน้ำซุปแล้วก็มีข้าวมาให้ด้วยนะคะส่วนอย่างอื่นที่เราเห็นก็จะเป็นเซตซุกี้ยากิซึ่งที่นี่เขาจะทำให้เรานะก็คือเราไม่ต้องต้มเองนะคะพนักงานจะมาบริการให้เนาะแล้วก็ที่เราสั่งมาแบบแยกๆจุกจิกก็จะมีนี่ทาโกะวาซาบินะคะแล้วก็เซตอูนินะเป็นซาชิมินะคะเนื้อดูดีมากทุกคนเนื้อสวยมากเอาล่ะทุกคนเรามาชิมพร้อมกันไหมตัวนี้น่ากินจริงๆนะงั้นเดี๋ยวขอลองแบบทานกับเกลือพริกไทยก่อน มาค่ะทุกคน เนื้อมันฉ่ำมากเห็นปะ
อืม เนื้อกรอบ
เนื้อนุ่มมากกินเลยกินเลยข้างนอกมีความกรอบเขาทอดข้างนอกให้กรอบแต่เนื้อแบบไม่แห้งได้อะสุดยอดไม่ได้ต่างจากญี่ปุ่นเลยนะ
เสิร์ฟให้ มันละลายในลิ้นเลยอ่ะ
เออมันละลายจริงเนื้อแบบนุ่มละลายมากคือข้างนอกมันกรอบอ่ะอืม
นุ่มละลายลิ้น ใช่
ไม่
ขนมปังดีอ่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อต้องชิม
อืม
ว่าเป็นขนมปังอ่ะ
อื
นุ่มละลายในลิ้นเลยไหม
ม
ตุ๊ด
ตูเฮ้ยตูเฮ้ย
<laughs> เสียงดังเลย
ชอบชอบโอ้โหอยาก
สุดยอดเนาะ
ตอนแรกนึกว่าทงคัตสึใช่ไหมแต่มันไม่ใช่แป้งอ่ะความกรอบของแป้งมันคือบางกรอบแล้วก็ตัวเนื้อมันอ่ะเนื้อต้องเกรดแบบดีจริงๆถึงจะนุ่มละลายลิ้น
อืม มันนุ่มละลายมากแล้วปกติทงคัตสึเวลาถ้าทานอ่ะถ้าเป็นแบบหมูหรือเงี้ยมันจะแห้ง
มันจะแห้งและแข็ง
อันนี้ไม่แห้งไม่แข็งเลยคือแบบสุดยอดแห่งความละลายอ่ะ
ทาโกะคือปลาดุกมาก
ร้านนี้เด็ดมากทุกคน โอ้โห สุดยอด
หอมมากกลิ่นขึ้นจมูกเลยอ่ะ
โอ้โหดูความฉ่ำดิจุ่มไข่มาให้ด้วยค่ะ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยรสชาติปรุงมาอยู่แล้วมา
อันนี้ ลุยเลย
เออคำนี้
เข้าไปได้ไง
เข้าไปได้ไง
โอ้ ฮะ
เก็บดักแบบ
เข้าเข้าหมดเลยเหรอ ชิ้นใหญ่มากเลยนะ
กินได้มันนุ่มมากเข้าปากแล้วเหมือนละลายไปเลยอ่ะไม่ใหญ่นะพอเข้าปากจริงๆอ่ะ
ชิ้นใหญ่
ว้าว
โอ้ยนุ่มสุดๆรสชาติคือไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มคือเขามีความหวานของเขาอยู่แล้วแบบโอ้โห สุดยอด
ปกติเนื้อของที่ร้านไม่มีจิ้มน้ำจิ้มให้เป็นสูตรขายดิบเลย
อย่างนี้เลย
นะ
สุด
อืม
ไม่ไม่ต้องไปที่อื่นแล้ว
ยอด อืม
ที่เมืองไทยก็มีไม่ไม่ต้องไปถึงที่ญี่ปุ่นแล้วตอนนี้
ใช่ หนูหนูจะกรี๊ดแล้วเนี่ยทำไมหนูไม่เคยเจอร้านนี้มาก่อน
อ้าว กรีดมาก อ่าอันนี้
เออต้องมาบ่อยๆแล้วอะร้านประจำใหม่ละหนึ่ง
เข้าไปในปาก
อื ม
โอ้
เออ
อืม
มา
หมดคำ
ผมบอกให้ว่าอย่างที่คุณกระจับพูด
ใช่ไหม
ยังไม่ได้เคี้ยวเลยเนี่ย
เออ
คือลิ้นจุนแค่นั้นเองคือละลายหายหมดแล้ว
คือนึกว่ามันจะคับปากนะตอนแรกอืม
มันบางขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วหอม
ยัดเข้าไป
แล้วหอมมากด้วย
อืม
ไม่อยากกลืนเลยอยากจะเก็บไว้ <laughs> ในแก้
ไว้เก็บไว้
ก็พวกการหมักอะไรไหมคะ
เนื้อมีการหมักอ๋อไม่หมักค่ะก็คือจะเป็นเนื้อสไลด์สดเลย
ไม่หมักเลย
โอ้
สไลด์สดเลยเหรอ
ใช่
สไลด์สดรสชาติหวานขนาดนี้เลยเหรอ
อืม อ่ะคุณดาหวันค่ะ
ว้าว
ว้าวว้าวมาก
ตาคุณแล้วค่ะ
ลาคุณดาหวันแล้วค่ะ
มา
มา
คำใหญ่
จะโชว์เขาบอกว่าเนื้อนี่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นโดยที่ไม่ผ่านคนกลางแต่ผ่านคนกินอย่างดาหวันนะคะ
ๆ เดี๋ยวนี้เขามีมุกว่ะ
มีมุกมาแล้วเว้ย
อะไรที่มันว่าใหญ่จะอยู่ในปากดาหวันก็เล็กนั่นแหละ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สุดยอดกว่าแฟนฉันก็คืออันนี้นี่แหละ
แฟนโกรธแล้วนะกำหมัดแล้ว
แฟนมีโกรธนะมีงอนนะมีงอน
ของคุณตัวมั้งนะแล้วจะบอกว่าโอ้โหลืมร้านนี้ไม่ลง
โอ้ไป ลืมไม่ลงเลยใช่ไหม
ไม่ลงจริง
<laughs>
คือมันนุ่มมากเนื้อมันมีความหวานอ่ะ
ใช่
อืม
อืม
หวานหอมด้วย
หวานหวานของซอสด้วยแหละที่เขาทำเอา
อืม
อืม
ซอสลงอ่ะแต่ว่าด้วยความเป็นเนื้อที่มันแบบเกรดดีอ่ะเขาเรียกว่าเกรดดีเพราะว่าถ้าเรากินเนื้อเกรดดีเราจะรู้ว่ามันละลายในปากแบบโดยที่ไม่ต้องเคี้ยว
ใช่ ใช่ อืมพอเทียบกับราคาจริงๆแล้วคือไม่แพงเลยอืมถ้ามองเมนูอาจจะอุ้ยทำไมดูราคาสูงโอ้โหแต่ถ้าเกิดว่าได้ลองชิมจริงๆจะบอกเลยว่าโอ้โหคุณภาพเขาแบบสุดมากราคานี้คือไม่แพงเลยค่ะ
ที่เนื้อร้านเราจะมีทั้งหมดสี่ระดับ
มีระดับอะไรบ้างคะเนื้อสี่ระดับ
ก็จะมีเป็นพรีเมียมค่ะ มีตัว special loin ตัวด้านนี้
ค่ะ
แล้วก็ตัว
ค่ะ
loin แล้วก็
ค่ะ
lean
อ๋อลีนเลยก็คือไม่ติดมันเลย
ค่ะก็คือ อาจจะมีนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันเป็น a5
อ๋อ ค่ะอ๋อ
อืม
ค่ะ อันนี้จะเป็นส่วน special loin นะคะ
อ่า special loin อีกอันเมื่อกี้เป็น
อ๋อขอบคุณค่ะเมื่อกี้เป็นส่วนพรีเมียม
เป็นพรีเมียม
พรีเมียม
ดูสิมันใหญ่จริงๆนะเนี่ย
ว้าว อืม
ส่วนตัวนี้ก็คือไม่ไม่ค่อยมันเท่า
ส่วนตัวนี้ก็จะลองลองลงมาจาก
ลองมานิดนึงลองมาจากพรีเมียมนิดนึง
อ๋อลองลงมานะคะ ก็เรากินมันๆได้นะคะเพราะว่าเรากินคินดูไปแล้วค่ะหนึ่งเม็ดก่อนอาหารดักจับไขมันนะจ๊ะ อืมคือนุ่มมากจริงอ่ะพอกัดออกเหมือนมันจะยุ่ยละลายไปเลยอ่ะตั้งแต่กินซุกี้ยากิมาที่นี่คือที่สุดแล้วที่เคยกินมา
ที่สุดจริง
อือหือ
ระหว่างพรีเมียมกับอันนี้กัสชอบอันไหนมากกว่ากัน
คล้ายๆกันวันนี้น่าจะมันน้อยกว่าก็แบบถ้ากินไปเรื่อยอาจจะไม่เลี่ยนเท่าแต่ว่าความนุ่มละลายนี่คือแบบพอกันเลยอ่ะอืม
พอกันเลยใช่ไหมอืม อืม
อร่อยมาก
ก็อร่อยมาก อันนี้อาจจะมันน้อยหน่อยแต่ความหอมหอมเหมือนกันยังนุ่มเหมือนเดิมอยากจะเคี้ยวนานๆนะแบบ
ชอบ ใช่
น้อยลงกว่า
หนูว่าพรีเมียมละลายเร็วกว่า
นะชอบซอสนี่มากเลยเวลาเวลาเนี่ยย่างไปแล้วเนี่ยหอมมากเลยนะ
อืมซอสซุกี้ยากิเนาะขออูนิหน่อย
อ่ะต่อต่ออูนิอูนิ
อืม กินสดๆไปเลยหวานเจี๊ยบคือลืมพระเอกไปเลยพระเอกที่จะมารีวิวอะพอกินเนื้ออันนี้ก็แบบเออ
ตอนแรกพระเอกอันนั้นใช่ไหม
เสียชีวิตอืม
พอไปเจออันนี้ปุ๊บ
จริง
ลืมอันนั้น
ตาย
ลืม
ไปเลย
อืมแต่อันนี้ก็อร่อยมากนะมันแย่งซีนกันไปหมดเลยมันดีไปหมดอะ
ไปเลย
นี่ลงแล้วว้าว
ว้า อุด้งมีใครอยากทานอุด้งไหมคะ ดูดิ ขนาดผักนี่ทำออกมา ก็ยังแบบดูดีอะใส่ถ้วยออกมาซะสวยเชียว
เสียง
หวาน
อืม
ลุงหมาคำใหญ่
อร่อย
ยัง
เอ้า
ชอบจริงๆวันนี้ต้องสั่งอีกสองจาน
รสชาติแบบนี้เคยกินไหมครับลุง
ไม่เคยครับเนี่ยอร่อยมากแล้วชอบรสชาตินี้เลย
ลองตัวที่เขาบอกว่าไขมันน้อยไหมเพราะว่า
ได้เราก็จะได้ลอง
ตัวไฮสุดแล้วเราต้องกินตัวล่างสุด
เดี๋ยวชิมให้คุณผู้ชมดูเนาะว่าถ้าสมมติแบบใครไม่อยากทานมันเยอะนะคะ ว่าจะยังนุ่มอยู่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราสั่งแล้วเดี๋ยวเราจะชิมให้ดูตัวมันน้อยสุดเลยค่ะ จะปิดจ็อบด้วยเนื้อลีน อืม นุ่มมากแต่อันนี้คือรู้เลยว่าแบบไม่เลี่ยนอ่ะอันตัวที่มันติดมาพอกัดไปปุ๊บมันเหมือนมันจะแบบสาบสูญไปในปากแต่ตัวนี้มันยังเคี้ยวได้มันไม่ละลายแต่ว่ามันนุ่มมาก
อืม ไม่มันมากแล้วอร่อยรสชาติเหมือนกันหมดเลยแล้วกลิ่นหอมก็เหมือนกันหมด
อืม
เพียงแต่ว่าตัวเนื้อ
ระดับความมันนะเนาะ
นะระดับของเนื้อแค่นั้นเองว่าต้องเคี้ยวหมดแต่ถ้าให้ให้ลุงเลือกนะ
พรีเมียม
ตัวแรก
ตัวแรกพรีเมียม
พรีเมียมเห็นไหมลุงเลือกของแพง
ลุง ลุงตาถึงมาก
ตาถึงมาก
เรื่องของแพงเลยจ้ะ
มาดาหวันนะจ๊ะทุกคนแบบมีทีเด็ดมันจะทำแบบนี้
โรยเกลือ
โรยเกลือนิดนึง
เขามีลีลาเสาเบก็มา
เออ
เค็ม
อร่อยมาก
ฝีมือได้อร่อยมากคือ
แค่โรยเกลือก็อร่อยแล้ว
ไม่ใช่ฝีมือเขาใช่ไหมฝีมือเธอ
เราแค่อันนี้แค่ฝีมือเราเธอแบบนี้
อร่อยฮะตัวนี้คือต้องใช้เวลาในการเคี้ยวแต่เป็นเนื้อล้วนที่นุ่ม
อืม
เขาบอกว่าเป็นโปรตีนนะคะทุกคน
signature ร้านค่ะชิราโกะนะคะ
คืออะไรครับ
อาสุจิปลา
โอ้โหทำหน้าเซ็กซี่นะ
ไม่รู้ว่าอร่อยขนาดนี้
ไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้จริง
ลูกหมากินได้ไหมอย่างเงี้ย
มากโคตรเด็ด
ลูกหมากินไหมอสุจิปลา
ลุงมานะชอบเปิดพิสดาร ผมดูในคลิปนะเขาบอกว่าแพงมากแล้วมีประโยชน์มากด้วย
Oh no.
อืมอร่อยอ่ะไม่เชื่อหรอกชิมดู
เป็นไงครับลุง
ตัวตัวตัว
อืมมัน
ล่าสุดทุกคนกินด้วยกันมัน
มันมากมันแล้วหอมด้วย มันแล้วหอม
อร่อย
เอาละค่ะทุกคนก็เดี๋ยวจะเป็นเวลาที่จะให้ตากล้องของเรานะคะ ได้มานั่งทานกันจริง ๆ จังๆสักทีนะคะ ตอนนี้เราก็จะขอปิดคลิปกันเท่านี้ ใครเป็นสายเนื้อขอบอกเลยว่าร้านนี้ห้ามพลาด เพราะว่าอึ้งทึ่งเสียวมากตั้งแต่กินเนื้อมาเนื้อญี่ปุ่นที่นี่คือว้าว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 โอเค
ว้าวจริงว้าวจริง
สำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราปิดคลิปกันก่อนนะคะว้าวไหมลุง
ว้าว ว้าวว้าวจริงๆ
ชอบเลยนะ
ว้าวว้าวจริงๆแล้วมา
โอเค ทุกคน happy จ้ะสำหรับวันนี้เราปิดคลิปเลยละกันนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ชอบคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้นะคะ โดยการคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ
ใจเจียนจ้า